ปลื้มแทนน้องอันดาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่บุ๋มครั้งแรกที่กล้าเปิดตัว เป็นสาวน้อยที่โตมาอย่างมีคุณภาพจริงๆค่ะสำหรับน้องอันดาลูกสาวคนโตของบุ๋มปนัดดา เราจะได้เห็นความน่ารักของน้องอันดาอยู่เรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรมของคุณแม่บุ๋มยิ่งโตเป็นสาวเนี่ยก็ยิ่งสวยน่ารักกล้าแสดงออกและก็แต่งตัวเก่งมากขึ้น แม่บุ๋มนั้นยังเผยความน่ารักของน้องอันดาเริ่มแต่งตัวเป็นแล้วและก็ทำสีผมสีน้ำเงินด้วย ล่าสุดงานวันเกิดของคุณแม่เองน้องอันดานั้นก็ไม่พลาดไปร่วมงานวันเกิดในครั้งนี้ด้วย ได้จับไมค์ร้องเพลงเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่โดยแม่บุ๋มนั้นได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเผยโมเมนต์ที่น้องอันดานั้นร้องเพลงพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าของขวัญชิ้นใหญ่ที่ได้จากน้องอันดามันในปีนี้คือร้องเพลงให้แม่ฟังค่ะแม่ตื่นเต้นมากและดีใจมากเพิ่งเห็นลูกกล้าเปิดตัวและกล้าแสดงออกกันในวันนี้ แม้จะร้องตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่อย่างน้อยก็กล้าทำขอบคุณมากๆนะคะลูก
อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร
เสียงน้องอันดามันเนี่ยเพราะใช้ได้เลยนะคะยังไงก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะแม่บุ๋มและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ